กินซูชิ กับกุ้งดิบครั้งแรก มาดูกันนะมันจะเป็นยังไง
จริงเหรอกินกุ้งดิบครั้งแรก กุ้งแช่น้ำปลาหลายรอบแล้วนะ
แช่แช่น้ำปลากับไอ้เนี้ยมันไม่เหมือนกันไง
กินให้ดูนะ เราต้องคำเดียวไปเลย จะ อื
มันจะมีความแบบกรุบกรับกรุบกรับแบบกรอบกรอบ
ม
หวานหวานแต่มันแบบ สะแยะลิ้นเข้าใจปะ อืม
ก็ไม่เท่าตาปลาหมึกเมื่อคืนนะเธอ
ลูกตาปลาหมึกอร่อยกว่า ลูกตาปลาหมึกโดนกว่าอีกเธอ นั่นนี่ปลาอะไร
ก็จะแบบซาบะ
ไม่เหมือนกัน
ปลาอะไรไม่รู้อะ
กินดู อันนี้ซาบะ
หนังมันที่มันจะหยืดหยืดหยืด
ผัดไทยเหรอ
กินนี่ต่อดีกว่า ติดใจ
อืม
อร่อย
หวาน
ต้องกินนี้เลยเนี่ย
อืม
เราต้องเลือก ตัวที่เราจะกิน
อ่ะไหนไหน
อ่าแบบนี้แหละ เออมันก็ใหญ่ไปปะ
อืมใหญ่ไปเข้าดังควบเลยอ่ะ นี่อะไร
อืมอืม
ตรงน้ำคือคือน้ำร้อนใช่ไหมเนี่ย
ก็มันใหญ่แล้ว เขาจริงดิ
ใช่ไหมใช่จริงด้วย
เราอะไรรู้ปะ เอาเนี่ย
<laughs>
ทำเนี่ย
ตา
แล้วก็กดมันไม่ออก
เอาเร็วคนละชิ้น
ไหนดิ